ถะนะคะ ขอบคุณค่ะ ไกลสุดไกลสุดโค้งขอบฟ้า ไกลสุดตา ฟ้าไม่อาจกั้นใจ ห่วงสุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง เฝ้ารำพึงกับข้าวหล่น ป่น อยู่กลางท้องนา ครวญกับสายลมมา บอกเธอว่าข้าคิดถึง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อที่หลั่งไหลมาให้วันนี้นะคะ ยายเล็กก็จะขอลงไลฟ์ ยายเล็กก็จะขอลงไลฟ์แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอโทษด้วยนะที่ใช้พื้นที่นี้ ระบายออกมาสักหน่อยเนาะ คนเราถ้าเมื่อมีอะไรขัดข้องหมองใจก็ขอให้ได้ระบายสักหน่อยเนาะก็ยังดีนะทุกวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับฟังนะคะ ขอบคุณจิปาถะนะคะ ขอบคุณครูอ้อยค่ะ ขอบคุณคุณอนุสรณ์นะคะ ขอบคุณกระท่อมพินเคนค่ะ ขอบคุณคุณบ่าวสวนยางด้วยนะคะ ดึกแล้วยังอุตส่าห์แวะมาเนาะขอบคุณนะคะ เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เริ่มดีขึ้นแล้ว อะไรอะไรถ้าเราบอกใครไม่ได้บอกใครไม่ได้เราก็ได้จะเก็บกดไว้กับตัวเองเนาะ เก็บกดไว้ตัวเองบางครั้งมันก็จะระเบิดออกมาเนาะบางครั้งเนาะ ขอบคุณ7 ล้านดวงตาค่ะขอบคุณ2 ล้านดวงตานะคะขอบคุณ8ไลค์8 love นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ขอบคุณนะคะ สำหรับคืนนี้ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ฝันดีคุณพระคุณเจ้าคุณคุ้มครองนะคะทุกคนทุกท่านเลยค่ะ ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะที่ยายเล็กก็ฉุกเฉินนะคะฉุกเฉินถ้าเกิดว่ามีอะไร ก็ยังดีที่มีเวทีนี้ไว้ให้เรา <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะบ๊ายบายได้เลยค่ะใครยังอยู่เนาะใครยังอยู่กับยายเล็กบ้าง บ๊ายบายให้กันได้นะคะ เพราะหัวใจ ดวงนี้ มีความรัก ขอโทษด้วยนะคะที่วันนี้อ่อนแอไปนิดนึง